สวัสดีค่ะ ดิฉันณัชยาเมนไทยสงฆ์ผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษานะคะ วันนี้เรายินดีที่เราจะมาพูดถึงเรื่องผลของการดำเนินงาน สิบสอง เดือน Webinar การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคตค่ะ ซึ่งจะเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่าการดำเนินงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ ก็ได้รับเชิญนะคะ ได้เกียรติจากท่านดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์และท่านผู้เชี่ยวชาญอรนุชมั่งมีสุขสิรินะคะ ได้มาให้เกียรติในการที่จะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเชิญท่านแรกก่อนนะคะ ท่านดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์มาพูดให้เราฟังว่าผลของการดำเนินงานใน สิบสอง เดือน Webinar ที่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด เราได้ดำเนินการอะไรไว้บ้างแล้วนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านศึกษานิเทศ คณะครู นักเรียน และก็ผู้รับ การรับชมของพุธเช้าข่าวสพฐทุกท่านครับ วันนี้เองสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการศึกษานะครับก็จะมาขอนำเรียนเรื่องเกี่ยวกับ กิจกรรม สิบสอง เดือน Webinar นะครับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถี อนาคตซึ่งได้จัดทำเริ่มต้นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกระทั่งถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าครบ หนึ่ง ปีนะครับในการขับเคลื่อนกิจกรรม Webinar ของเรามาตลอดแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เสาร์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายในการขับเคลื่อนแล้วนะครับ จริงๆวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้จริงๆเราอยากให้คุณครูครับได้เรียนรู้กระบวนการ Active Learning ผ่านเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์นะครับหรือเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วย Active Learning ในกระบวนการเหล่านี้นะครับก็อยากให้ครูได้ได้เรียนรู้ถึงวิธีการในการทำกิจกรรมในการเรียนการสอนตลอดจนนำไปสู่ลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ การเรียนการสอนประวัติศาสตร์เองเนี่ยมีความสำคัญนะครับเราจึงให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนให้นักเรียนนั้นสนุกนะครับได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงเรียนรู้จากสถานที่จริงและเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงจึงทำให้เราเองนั้นต้องค้นคว้าพยายามแล้วก็หาวิธีการหรือนวัตกรรมใหม่ๆพร้อมกับงานวิจัยมารองรับเรื่องของการเรียนการสอนนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับเราเองก็ได้มีความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายไม่ว่ากรมศิลปากรมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับมูลนิธิ ชัยพัฒนามูลนิธิรัชกาลที่หกสถาบันพระปกเกล้า นะครับที่เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับเป็นสถาบันที่มีองค์ความรู้ต่างๆก็มาช่วยเราขับเคลื่อนเรื่องการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทำให้โรงเรียนนักเรียนคุณครูตลอดจนที่ผู้ที่รับชมนะครับ ได้รับการเขาเรียกว่าเข้าใจเข้าถึงและก็พัฒนาต่อยอดได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราเองก็มุ่งหวังอยู่แล้วแล้วก็คุณครูเองก็ได้ใช้ประโยชน์จริงเพราะสามารถพิสูจน์ได้เพราะเราเริ่มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับว่าตั้งแต่นับหนึ่งจนถึง สิบสองเนี่ยครบหนึ่งปีพอดีหนึ่งรอบ ปีที่เราสามารถขับเคลื่อนมาจนเห็นเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็ควบคู่กับการเรียนรู้ คุณครูเองก็สามารถนำการเรียนรู้นั้นไป apply ใช้ในการจัดการเรียนการสอนลูกๆนักเรียนทุกคนที่ก็สะท้อน feedback กลับมาให้เราว่าสามารถใช้ได้จริงๆและสามารถเรียนรู้ได้จริงๆและสามารถมีความสุขกับการเรียนรู้ Webinar ของเรานะครับทั้งนี้คุณครูเองก็จะรับวุฒิบัตรนะครับไม่ว่าจะอบรมย้อนหลังหรืออบรมไปพร้อมๆพร้อมๆกับเราอีกทั้งโรงเรียนคุณภาพสามร้อยสี่สิบเก้าโรงก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้อย่างเป็นทางการนะครับตลอดจนคุณครูหรือนักเรียนผู้บริหารต่างๆที่สนใจรับชมรับฟังก็ยินดีแล้วก็ช่วยกันมาตลอดนะครับจริงๆเรามีอะไรให้นะครับเรามีเกียรติบัตรให้ไม่ว่าจะเป็นระดับ basic หรือคลาสสิกหรือระดับเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงหรือแพลตินัมก็แล้วแต่เนี่ยก็ทุกคนเองก็ให้ความสนใจไปอย่างมากเพราะว่าจริงๆสิ่งประกอบเหล่านั้นเป็นเพียงขวัญและกำลังใจนะครับแต่ที่สำคัญจริงๆก็คือท่านเองนั่นแหละครับจะได้ประโยชน์ก็คือการนำวิธีการรูปแบบการเรียนการสอนไปใช้กับลูกๆได้อย่าง ประสิทธิเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอันนี้คือสิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้พัฒนาพลเมืองของเราที่ลูกๆที่กำลังเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นอนุบาลประวัติศาสตร์เองก็สามารถเรียนรู้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับและประวัติศาสตร์เองก็สอนให้เรารู้ว่าเรามีความภูมิใจในประวัติศาสตร์เรามีความรัก ชาติความหวงแหนเกิดความ จริงใจอะครับรักและจริงๆว่าประเทศชาติเรามีความเป็นมาแบบไหนอย่างไรก็อยากให้ทุกคนนั้นก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าเราเองตั้งใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นนวัตกรรมของสำนักพัฒนานวัตกรรมการจัดการ ศึกษาแล้วก็เป็นงานวิจัยที่รองรับด้วยและโอกาสนี้จริงๆนะครับขอขอบพระคุณคุณครูนะครับที่นำการเรียนรู้จากเราไปสู่นักเรียนขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนที่นำการการเรียนรู้จากเราไปให้คุณครูได้นำไปใช้ ขอบคุณทั้งศึกษานิเทศที่ได้นำ รูปแบบวิธีการที่เราได้อบรมให้ไปขยายผลให้กับคุณครูที่ไม่ได้รับฟังหรือรับการอบรม แล้วก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับภาคีเครือข่ายในการนำสิ่งที่ดีๆสู่ลูกๆเพื่อสร้างให้กับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับในหัวข้อเรื่องว่าต่อยอด สิบสอง เดือน Webinar การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคตสู่ห้องเรียนครับขอบพระคุณครับ
ผ่านมาแล้วกว่า เก้า เดือนที่กิจกรรม สิบสอง เดือน Webinar เปิดโลกการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคต มุ่งมอบความสนุกสนานควบคู่ไปกับความรู้และนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ๆ ให้คุณครูได้นำไปใช้จัดการเรียนการสอน กับยอดผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน ทั้งผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ยอดร่วมกิจกรรมเฉลี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน คนในแต่ละเดือน ทั้งจาก Microsoft Teams และ Facebook Live มีผู้ได้รับวุฒิบัตร เกียรติบัตรไปแล้วกว่า สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ฉบับ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนเวลาดูความสำเร็จของกิจกรรมตลอด เก้า เดือนที่ผ่านมา เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ กิจกรรม สิบสอง เดือน Webinar เปิดโลกการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่วิถีอนาคต มีจุดประสงค์เพื่อให้ครูได้สร้างแนวคิด ปรับเปลี่ยนวิธีการสอน หรือประยุกต์ใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ที่สามารถบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย และสร้างแนวทางการสนับสนุนโรงเรียนสำหรับการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ตามบริบท เชื่อมต่อความรู้ของครูสู่ชุมชน การพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน ด้วยการนำแนวคิด วิธีการ เทคนิคกระบวนการที่ได้เรียนรู้นำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ ให้เกิดนวัตกรรมที่หลากหลาย มีกลุ่มเป้าหมายคือโรงเรียนคุณภาพในสังกัด รวมไปถึงโรงเรียน และบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจ โดยรูปแบบการจัดกิจกรรมจะแบ่งผู้เข้าร่วมออกเป็น สอง กลุ่มได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพในสังกัด จะถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อย เดือนละ สามสิบ โรงเรียน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมใน Microsoft Teams และ สอง โรงเรียนรวมถึงผู้สนใจทั่วไป สามารถรับชมกิจกรรมได้ผ่านทางการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live จากเพจกิจกรรม สิบสอง เดือน Webinar เปิดโลกการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต โดยแต่ละเดือนกิจกรรมจะถูกแบ่งออกเป็น ห้า แคปซูลแห่งการเรียนรู้ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้เลือกเข้าศึกษาตามความสนใจได้แก่ แคปซูลที่ หนึ่ง เรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วยหัวใจ เน้นการเรียนรู้สาระสำคัญของแต่ละเดือนด้วยกระบวนการ Active Learning Online แคปซูลที่ สอง แฟนพันธุ์แท้ประวัติศาสตร์ เน้นกระบวนการและเทคนิคการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องและเชื่อมโยงการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของแต่ละเดือน แคปซูลที่ สาม ช้อปปิ้งนวัตกรรมแห่งปัญญา เน้นวิธีการคัดเลือกสื่อการเรียนรู้ การสืบค้น การใช้สื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ นำมาสู่ความสอดคล้อง ให้เกิดการประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย แคปซูลที่ สี่ สร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อสร้างง่าย เน้นแนวคิดการสร้างสื่ออย่างง่าย ที่สามารถประยุกต์ใช้ในการออกแบบการเรียนการสอนที่หลากหลาย และเน้นการเกิดชิ้นงานอย่างง่ายๆ เช่นการพัฒนานวัตกรรมหรือโครงงานของนักเรียน ในรูปแบบ Project Based เป็นต้น แคปซูลที่ ห้า เวทีแห่งการแบ่งปัน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ เน้นกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ มีการแลกเปลี่ยนจากบุคคลที่มีชื่อเสียง และบุคคลสำคัญที่สามารถสร้างประสบการณ์ มีการถอดกระบวนการหรือการปฏิบัติที่ดี เพื่อให้ครูสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสอนในห้องเรียนได้ ซึ่งนอกจาก ห้า แคปซูลแห่งการเรียนรู้ดังที่กล่าวมาแล้วนั้น ทุกท่านยังจะพบกับกูรู ผู้เชี่ยวชาญ ผู้รู้ทางประวัติศาสตร์ และผู้บริหารระดับสูง ก่อนเข้าร่วมกิจกรรม และส่งท้ายด้วย พี แอล ซี ทั้ง ห้า ห้องการเรียนรู้ ผสมผสานกับการวัดผลประเมินผลสมรรถนะในเชิง Active Learning ที่สามารถเติมต่อจาก ห้า ห้องการเรียนรู้ สู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ต่อไป ซึ่งทั้ง สิบสอง เดือนจะมีธีมหลักแตกต่างกันไปดังนี้ เดือนที่ หนึ่ง ประวัติศาสตร์วันเด็กและวันเยาวชน เดือนที่ สอง ต้นตระกูลไทยอุ่นไอรัก เดือนที่ สาม ขุมทรัพย์แห่งปัญญา เดือนที่ สี่ ลายแทงชุมชนแห่งชีวิต เดือนที่ ห้า พหุวัฒนธรรมสร้างสรรค์ประเทศ เดือนที่ หก อารยธรรมไร้พรมแดนสร้างพลเมืองอาเซียน เดือนที่ เจ็ด ท่องไปในอารยธรรมโลก เดือนที่ แปด สร้างพลเมืองเพื่ออนาคต พลเมืองเพื่อสิ่งแวดล้อม เดือนที่ เก้า รากฐานวัฒนธรรม สะท้อนหัวใจความเป็นพลเมืองโลก และใน สาม เดือนสุดท้ายนี้ เราจะก้าวเข้าสู่โลกเมตาเวิร์สไปพร้อมกัน กับรูปแบบการเข้าร่วมกิจกรรมบนโลกนิรมิตที่น่าตื่นตาตื่นใจ ในเดือนที่ สิบ นวัตกรรมสื่อสารความสุข เดือนที่ สิบเอ็ด การประลองนวัตกรรมผู้สร้าง History Hero Youth Cup และเดือนที่ สิบสอง The Hero Festival Symposium แล้วเจอกันนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าผลการดำเนินงานของ
ค่ะ
สิบสอง เดือน Webinar ตั้งแต่เดือนที่ หนึ่ง จนถึงเดือนที่ สิบสอง เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ค่ะเป็นเดือนที่ สิบสอง ค่ะ ที่เรามีชื่อว่า The Hero Festival and Symposium ค่ะ ท่านผู้เชี่ยวชาญคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็น Hero Festival and Symposium ล่ะทำไมเดือนนี้ถึงเป็น
ค่ะ
Hero ได้ค่ะ
ฮีโร่ก็คือคนที่มีความเก่งความสามารถมีความท้าทายและเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
อืม
โดยเฉพาะวิทยากรและคุณครูของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะ เพราะนั้นมองแล้วจากชื่อชื่อธีมของเรื่องของเราในเดือน สิบสอง ก็จะมีอยู่สองส่วนเนาะ มีเรื่องของ Symposium กับเรื่องของ Festival นะคะแต่นี้ใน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 ตามชื่อเราก็จัดกิจกรรมกันตามชื่อนะในในเดือนที่ สิบสอง นี้นะคะ Symposium ก็คือการจัดนิทรรศการเนาะเราก็จะเอา best practice จากคุณครูของเราที่เรียนรู้จาก webinar เนี่ยแล้วเขาเอานำไปใช้แล้วก็เป็น best แล้วก็มองแล้วเป็น best แล้วก็คัดเลือกออกมามันมีประมาณ สิบเก้า โรงเรียนนะคะจาก ห้า ภูมิภาคทั่วประเทศ อันนี้ก็คือเป็นนิทรรศการประเภทออนไลน์เราก็จะนำเสนอให้เห็นนะคะ อีกอันนึงก็คือเราเป็นพวกนวัตกรรมเนาะเราก็เลยพาชมนิทรรศการแบบ Metaverse ก็คือเสมือนจริงก็คือเราจะใช้โปรแกรมของที่เราเรียกว่า Spatial ค่ะเป็นหนึ่งในแอปพลิเคชันของพวก Metaverse นะคะเราก็จะมีวิทยากรนำท่านผู้ร่วมสัมมนาเนี่ยเข้าไปชมนิทรรศการนะคะเหมือนเสมือนจริงแบบ
ออนไลน์
Metaverse เลยเนาะอีกส่วนหนึ่งก็มีเรื่องของการ
ค่ะ
mini hackathon นะการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ ค่ะวิถีคุณภาพก็คือเราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Catcher Town นะคะแล้วก็เอานวัตกรรมเนี่ยมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการการเรียนรู้ของประวัติศาสตร์นะคะอันนี้เป็นส่วนของ symposium เนาะ ส่วนของ festival คำว่า festival ก็คือการเฉลิมฉลองการเฉลิมฉลองเราก็คือฉลองให้กับคุณครูที่เข้าร่วมใน ใน webinar ของเราจนครบสิบ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะเดือนนี้มันเดือนที่สอง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมอบเกียรติบัตรให้กับคุณครูทุกท่านเลยที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ใน webinar ของเรานะซึ่งตอนนี้เราทำ เกียรติบัตร เจ็ดหมื่น ฉบับนะแสดงว่ามีคนเรียนรู้คุณครู เจ็ดหมื่น คนร่วมเรียนรู้
คนที่เข้าร่วมกิจกรรม
ในใน
เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ด
ใน webinar ของเราเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดกับเรานะคะ
ค่ะ
การที่จะฉลองอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ก็คือคุณครูคุณครูที่เรียนรู้จาก webinar เนี่ย แล้วก็เอาเอา นวัตกรรมตรงนี้ไปใช้ ไปใช้ใน การเรียนการสอนนะเราก็คัดเลือกให้ครูเอารางวัลมาให้คุณครูเราคัดเลือกได้สิบเก้า เก้า best practice ที่จะได้รับรางวัลอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของวิทยากร วิทยากรที่ที่จัดโปรแกรมดีๆกับเราว่า
ค่ะ
ที่จัด จัดตอนได้ไหม
ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของวิทยากรที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมเราตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเลยนะคะ
อ่า ค่ะแล้วก็เฉลิมฉลองโดยมอบเกียรติบัตรให้กับวิทยากรที่มาจัดเขาในส่วนที่เขา ใช้นวัตกรรมในการจัด webinar กับเราแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่เขาค้นคว้าเรื่องของประวัติศาสตร์เรื่องการใช้นวัตกรรมในการเรียนการสอนประวัติศาสตร์อันนี้ก็คือเป็นบุคคลสำคัญของเราเลยนะคะคือก็ได้สอง สองส่วนไปในส่วนที่เป็นวิทยากรกับส่วนที่เป็น นักประวัติศาสตร์นอกจากนี้เราก็ฉลองกันด้วย เพลงเนาะเล่นเกมมีเกมที่สนุกสนุกในที่ที่เป็นที่นิยมในการที่สัมมนากันมา
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ด เดือนเนี่ยเราก็เอาเกมที่คนนิยมเรามาเล่นซ้ำกันอีกแล้วเราใครชนะเราก็ได้รางวัลนะคะอีกอันนึงก็คือมีการเฉลิมฉลองมันต้องมีเสียงเพลง
ค่ะเสียงเพลงตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นเสียงเพลงที่เชื่อมโยงกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วงของเราก็ชื่อวงกระทกรกแบนค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก
อืม ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมของเราแล้วก็มารับรางวัลด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ท้ายนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการที่พลังที่สำคัญสำหรับการที่เราจะได้พัฒนางาน สิบสอง เดือน Webinar การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ก็คือพลังของการนำ สิบสอง เดือน Webinar การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของคุณครูไปใช้ ก็หวังว่าทุกๆท่านจะเป็นพลังที่สำคัญให้กับเราค่ะ
ค่ะมาร่วมชมวิทยากับเรานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ